มันคงไม่เปลี่ยนใจกลับมานะ <laughs> มียูเทิร์นวะ
ธรรมดาเห็นไหมล่ะเมฆที่โค้งหนีผมเลย
เฮ้ยนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ว่ะ หรือไปเป็นตัวแรงเดียว
แรงกันเด็
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถนะครับ
แล้วเชื่อทำไมอะดู
ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวลงจากขบวนรถด้วยครับ
ดูไปทาง
ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ อิสลางธรรมดาขบวนที่สองหกสองหยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง หัวหินปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ
เหมือนกันเนี่ยนะ
ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองปลาดุกคลองบางตาลปงมะเดื่อนครปฐมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ที่สองลูกเสือลากผมได้น้อย